สติสัมปชัญญะ เราต้องมี ความสำรวมอย่างต่อเนื่อง ตลอดสาย อย่าให้ขาดสติ ขาดความรู้สึกตัว การปรารภความเพียรอยู่เสมอนั้น เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะเป็น เครื่อง กระตุ้นเตือนจิตใจของเรา ให้มีความ ความตื่นตัวเสมอ จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ฉะนั้นเราก็ เมื่อเรารู้ว่าเรานั่ง สู้กับนิวรณธรรมทั้งห้าประการไม่ไหว เราก็ควรที่จะ เดินจงกรมนั่นแหละ รู้จักเดินจงกรม ก็จะช่วยกระตุ้นจิตใจของเรา ความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ในการปฏิบัติธรรมเราจะต้องมีเสมอ เราก็จะต้องรู้ว่าเรา มีความ ขาดตกบกพร่องสิ่งใด ความขาดตกบกพร่อง ในการปฏิบัตินั้น เป็นสิ่งที่เราจะต้อง ควรปรับปรุงแก้ไข สำเนียกในภาวะสติสัมปชัญญะให้มีความต่อเนื่องไว้ มีความสำเนียก รู้จัก เปลี่ยน การเดินจงกรม เดินในศาลาไม่ดีเราก็ควรที่จะ เดินนอกศาลา เราจะไป เอา ความขี้เกียจขี้คร้านเป็นใหญ่ ก็ไม่ควร เราควรเอา ความเพียรเป็นใหญ่ เอาสติเป็นใหญ่เอาความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเป็นใหญ่เสมอ เมื่อเราเอาสติสัมปชัญญะ เอาความเพียรเป็นใหญ่ได้ จิตเราก็จะอยู่ในธรรมะตลอด อยู่ในภาวะของการ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตลอด ตั้งใจกำหนดให้ต่อเนื่อง สติสัมปชัญญะ ให้มีความต่อเนื่องไว้ ไม่ต้องไปสนใจสิ่งอื่นใดทั้งหมด สติสัมปชัญญะให้ชัดเจน ตรวจตาดู สติสัมปชัญญะชัดเจนไหม สติสัมปชัญญะต้องชัดเจนตลอดเวลา เราจะไปให้มันขาดสายไม่ได้ คำนึงถึงภาวะสติสัมปชัญญะ ที่ต่อเนื่องอยู่กับร่างกายไว้เสมอตลอดเวลา ใส่ใจกำหนดให้ต่อเนื่องกันไป เราหวังความสงบร่มเย็นทางจิตใจทางจิตวิญญาณของเรา สติสัมปชัญญะนั้นต้องมีความต่อเนื่อง เราต้องใส่ใจ ภาวะสติสัมปชัญญะ รับรู้ไว้ที่กายให้มีความต่อเนื่อง หากสติสัมปชัญญะ รับรู้อยู่กับร่างกายตลอดเวลา ไม่มีความต่อเนื่องแล้ว ความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆนานามันก็จะต่อเนื่องเรื่อยไป เมื่อความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆนานา มันมีความต่อเนื่อง แต่สติสัมปชัญญะเรา ไม่มีความต่อเนื่องอะไรเลย เราจะไปหวังความสงบร่มเย็นทางจิตใจเราทางจิตวิญญาณของเรา มันจะเป็นไปได้ยาก ฉะนั้นเราต้องสนใจ สติสัมปชัญญะ สติแนบรู้ไว้ที่กายตลอดเวลา แนบรู้ไว้ที่กายเสมอ ตลอดเวลานั้น แนบรู้ไว้ที่กาย สติแนบรู้ไว้ที่กายเท่านั้น นั่นคือกุยหมายปลายทางอันสำคัญ จิตวิญญาณของเรา มาเกิดอยู่ในโลกนี้ มาเกิดอยู่ในไข่ในน้ำค่ำใน ครรภ์มารดา ไม่นานก็ ก้อนธาตุร่างกายก็เป็นตัวเป็นตนเป็น เป็นรูปเป็นร่าง เหมือนกับตัวจิงเหลนเวลาคลอดออกมาอยู่ในท้องมารดาก็เหมือนกับตัวจิงเหลน มีหางมีอะไรเวลาคลอดออกมาก็ ก็เจริญเติบโตมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน สังขารร่างกายนี้ก็ จะต้องถูกความแก่ชราคล่ำคล้าครอบงำเสมอ ถูกความเจ็บปวดทรมานครอบงำ และถูกความตายครอบงำในที่สุด เราจะไป ปรารถนาที่จะให้สังขารร่างกายนี้ อยู่ยงคงกระพัน ค้ำฟ้าค้ำแผ่นดินนี้ไว้ ไม่ให้แตกสลายย่อมเป็นไปไม่ได้ สิ่งสำคัญว่ามันไม่ใช่ใจเรา มันจะเกิดจะดับจะแตกสลายเนี่ย มันก็เรื่องของมัน แต่เรื่องของเราอ่ะ คือเรื่องจิตใจของเรา เรื่องจิตใจอ่ะมันเป็นเรื่องของเรา ที่เราจะต้องรู้จักมีสติปัญญารักษาจิตใจของเรา ดูแลรับผิดชอบในการที่จะรู้จักรักษาจิตใจจิตวิญญาณของเรา ให้ใสสะอาดให้บริสุทธิ์ เสมอ การดูแลรักษาจิตวิญญาณจิตใจของเราให้ปราศจากความลุ่มหลงความยึดมั่นในร่างกายนั้น อันนี้เป็นหน้าที่ของเรา เป็นหน้าที่ของ ของผู้มี ความสำนึก เป็นหน้าที่ การดูแลรักษาจิตใจ ให้ปราศจากความยึดมั่นความหลงไหล ในร่างกายนั้นในธาตุทั้งสี่ในขันธ์ทั้งห้า การดูแลรักษาจิตใจ ให้ปราศจากความยึดมั่นความหลงไหลความยินดีร้ายในสิ่งทั้งปวงมีร่างกายนั้นเป็นต้น นั่นเป็นหน้าที่ของผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างพวกเราทั้งหลาย ในฐานะที่เราได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา เราได้เกิดมาพบกับ พระรัตนตรัย พระธรรมคำสั่งสอนของพระบรมศาสดานั้น นับว่าเราก็ ไม่เสียชาติเกิดอย่างยิ่ง เราเป็นผู้มีบุญมี วาสนาแล้ว การให้ทานเนี่ยมันเป็นเบื้องต้นการรักการรักษาศีลอยู่เนืองนิด อยู่เป็นนิจนิรันดร์ อันนี้เป็นหน้าที่ของผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อธรรมะจะได้บริสุทธิ์ศีลต้องบริสุทธิ์ธรรมะที่เราประพฤตินั้นจะบริสุทธิ์ขึ้นมาได้ เมื่อศีลเราบริสุทธิ์สติเราจะเข้มแข็งสติเราจะเป็นสติที่มีคุณภาพ จะเป็นสติที่เราละอารมณ์ได้ หรือว่าจะเป็นสติที่เราระลึกรู้เพื่อสมาธิเพื่อความสงบร่มเย็นทางจิตใจของเรา สตินั้นก็จะมีอานุภาพสติจะเป็นสติที่บริสุทธิ์ มาจากศีลที่บริสุทธิ์นั่นแหละ แล้วสติของเรา จะเป็นสติ เพื่อรู้แจ้งในธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้านั้น ก็มาจากศีลที่บริสุทธิ์นั่นแหละ เราหวังที่จะให้จิตใจของเราเกิด ความสงบสมาธิตั้งมั่นไม่หวั่นไหวในอารมณ์ในสิ่งทั้งปวงในโลก สติเราก็ต้อง ดำรง ระลึกรู้ไว้ ในร่างกายในอารมณ์กรรมฐาน ในคำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังเป็นต้น หรือระลึกรู้ในลมหายใจเข้าออก ระลึกรู้ในคำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาอรหังอันใดอันหนึ่ง หรือจะเอาลมหายใจเข้าออก ก็ได้ทั้งหมด คำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาอรหังก็ดีหรือลมหายใจเข้าออกก็ดี มันก็ไม่ได้ต่างแตกต่างอะไรกัน มันก็มีข้อแตกต่างกันบ้างก็คือลมหายใจเนี่ย มันก็เข้าออกอยู่ในร่างกายตลอดเวลา มันมีอยู่ตลอดเวลาแล้ว เราแค่เพียงเอาสติไปรับรู้และลึกรู้มันให้ต่อเนื่องกันไปเท่านั้นและมีสัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดเวลาจิตใจของเราถึงจะสงบเป็นสมาธิได้ แต่คำบริกรรมเนี่ยเราต้องบริกรรมขึ้นมาเราต้องนึกต้องคิดต้องบริกรรมขึ้นมาคำบริกรรมมันถึงจะมีขึ้นมาในใจได้แต่ลมหายใจเราไม่ต้องนึกไม่ต้องคิดมันก็มีอยู่ตลอดเวลาในร่างกายนั้น แต่ก็ได้หมดนั่นแหละถ้าหากว่าเราชอบเผลอ การบริกรรมก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าใจเราเป็นผู้บริกรรมบริกรรมภาวนาอยู่ในใจสติเราก็ระลึกรู้อยู่ในใจของเรานั้นใจก็จะสงบตั้งมั่นเข้าไปเป็นสมาธิได้โดยง่ายเหมือนกัน คือคำบริกรรมมันจะทำให้ สติจิตใจเราเนี่ยเผลอได้ยาก เพราะว่าใจเป็นผู้บริกรรม ใจอยู่ในร่างกายอยู่ในท่ามกลางสมอง ใจไม่ใช่สมอง ใจไม่ใช่สมองความคิดก็ไม่ใช่สมองแต่ใจอ่ะอาศัยสมองคิด ใจอาศัยสมองคิดแต่ตอนคิดนึกปรุงแต่งความคิดนั้นเป็นอาการของใจความคิดนั้นเป็นอาการของใจหากเรามีสติปัญญาดีเราสามารถรู้เท่าทันความคิดระงับดับความคิดของเราได้จิตก็จะสงบเข้าไปเข้าไปเป็นใจล้วนๆหรือเข้าไป เป็นจิตพุทธะดั้งเดิมแท้ของเราล้วนๆได้ เราก็จะรู้จักรู้แจ้งกันได้ เราจะรู้จักรู้แจ้งกันได้หมดทุกๆคนนั่นแหละหากเราปฏิบัติจริง ทีนี้ถ้าเราไม่มีไม่มีสติปัญญาที่ดีเลิศ ที่ประเสริฐเลิศล้ำในหัวใจของเรานั้น เราไม่สามารถที่จะรู้เท่าทันดับระงับความคิดของเราเข้าไปสู่ใจล้วนๆได้เช่นนั้น เราก็ควรที่จะบริกรรมพุทโธขึ้นมาธัมโมสังโฆสัมมาอรหังอันใดอันหนึ่งก็ได้หมด เมื่อเราบริกรรมพุทโธพุทโธอย่างนี้เป็นต้น พุทโธก็พุทโธอยู่อยู่ในอยู่ในสมอง สติก็ระลึกรู้อยู่ที่คำบริกรรมพุทโธในสมองนั้น คำบริกรรมพุทโธก็อยู่ในสมองสติที่รู้ชัดในคำบริกรรมพุทโธก็อยู่ในสมองสติคำบริกรรม แล้วทีนี้ใจอ่ะ ใจก็อยู่เบื้องหลังของความคิด ใจเดิมแท้ของเราจิตดั้งเดิมแท้ของเราอยู่เบื้องหลังของความคิด อยู่เบื้องหลังของสติ สตินั้นระลึกรู้อยู่ในคำบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ในใจนั้น ใจดั้งเดิมแท้ของเราก็อยู่เบื้องหลังของของความคิดของคำบริกรรมนั้น ใจดั้งเดิมแท้จิตดั้งเดิมแท้ของเราก็อยู่เบื้องหลังของสตินั้น ทีนี้ก็การบริกรรมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดี ที่เราจะต้องรู้จักมีสติระลึกรู้ในคำบริกรรมบริกรรมในสมองของเรา เมื่อเราบริกรรมพุทโธพุทโธอย่างนี้เป็นต้น มันเป็นการบริกรรม อยู่ในตำแหน่งใกล้ๆจิตใจของเรานั่นแหละ แต่ส่วนลมหายใจเนี่ยมันอยู่ในร่างกายมัน ส่วนลมหายใจเนี่ยมันจะอยู่ห่างไกลจากจิตดั้งเดิมแท้ของเรา มันจะอยู่ห่างไกลจากใจแท้ๆของเราฉะนั้นโอกาสที่เราจะเผลอหรือเราจะนั่งหลับไหลเพราะการตามรู้ลมหายใจเข้าออกนั้นก็ก็มีสูง บางคนเนี่ยดูลมหายใจดูไปดูมาก็นั่งหลับอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าบางคนเนี่ย การดูลมหายใจเข้าออกนั้นน่ะ มันจะมีประโยชน์กับบุคคลที่นั่งไม่หลับไหลบุคคลที่มีสติต่อเนื่องมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอย่างต่อเนื่อง บุคคลที่สามารถดำรงสติสัมปชัญญะอยู่กับลมหายใจได้อย่างต่อเนื่องเท่านั้นแหละ คือบุคคลนั้นมีความเข้มแข็งความเพียรพยายามเข้มแข็งหัวใจเข้มแข็งสติสัมปชัญญะเข้มแข็ง การดูลมหายใจของคนนั้นถึงจะมีประโยชน์ถึงจะมีความหมายมีคุณค่า แต่ถ้าอย่างอย่างเราล่ะ ถ้าอย่างเราเนี่ยชอบนั่งหลับเป็นนิจนิรันดร์ชอบนั่งหลับเป็นอาจินฉะนั้นการดูลมหายใจเข้าออกของเราเนี่ยดูไปดูมาเพลินจัดผลสุดท้ายก็นั่งหลับ มันจึงไม่เกิดประโยชน์อะไรสำหรับเรา มันก็จะเกิดประโยชน์เหมือนกันต่อเมื่อถ้าเกิดว่าเรานั่งไม่หลับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราชอบนั่งหลับมันจะไม่เกิดประโยชน์เราก็ควรบริกรรมพุทโธหรือไม่ก็รับรู้ รับรู้ในตำแหน่งเฉพาะใบหน้าของเราพร้อมลมกระทบปลายจมูกอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ดีเหมือนกัน รับรู้ในตำแหน่งลมกระทบปลายจมูก ทำความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมที่ใบหน้าพร้อมลมกระทบปลายจมูกนั้นเรื่อยไปของเรา และและการบริกรรมเนี่ยคือเราทำเราสามารถที่จะ ดีหมด ดีหมดเลยจะบริกรรมก็ดีบริกรรมอยู่ในใจของเราบริกรรมอยู่ในสมองนั้น สติก็อยู่ในสมองสติก็ระลึกรู้ รู้ให้ต่อเนื่องรู้ที่ความคิดรู้รู้ที่คำบริกรรม ระลึกรู้ที่คำบริกรรมในใจนั้น ระลึกรู้คำบริกรรมในสมองนั้นก็ระลึกรู้ให้ต่อเนื่องสัมปชัญญะก็รู้ตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกาย ให้มีความต่อเนื่องกันไปอย่างนั้นสิบนาทีสิบห้านาทีอย่างต่อเนื่องกันไปเท่านั้นแหละ จิตใจของเราก็จะสงบทันที มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากเย็นเข็ญใจอะไร หากเราทำจริงเรามุ่งมั่น เราเรามีความมุ่งมั่นปั้นใจของเราให้เที่ยง จากใจที่มันไม่เที่ยงธรรมเราก็มุ่งมั่นปั้นใจของเราให้เที่ยงธรรมขึ้นมา เมื่อเรามุ่งมั่นปั้นใจให้เที่ยงธรรมขึ้นมา เราก็จะเข้าถึงใจใจของเราก็จะเที่ยงธรรมเที่ยงธรรมแบบพระโสดาบันแบบพระสกทาอนาคามีพระอรหันต์ใจที่เที่ยงธรรมแบบพระโสดาบันก็จะละสังโยชน์สามได้ละขันธ์ห้าละความคิดได้ส่วนหนึ่งละขันธ์ห้า หยาบๆได้ส่วนหนึ่งใจที่เที่ยงธรรมแบบพระสกทาคามีบุคคลก็ละขันธ์ห้าละกายละความคิด สามารถสำรอกคลายกิเลสกามราคะให้เบาบางให้อ่อนกำลังลงได้ กิเลสปฏิฆะความหงุดหงิดขัดเคืองเคืองใจก็ละให้เบาบางให้อ่อนกำลังได้ใจว่างใจอิสระเป็นอัตโนมัติมากขึ้นระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ ใจเที่ยงธรรมแบบพระอนาคามีบุคคลก็ปล่อยวางขันธ์ห้าหมดสิ้นรู้แจ้งขันธ์ห้าแทงตลอดในขันธ์ห้าทุกขันธ์ไม่ว่าจะเป็นร่างกายไม่ว่าจะเป็นความสุขความทุกข์ในกายในใจไม่ว่าจะเป็นสัญญาอารมณ์ไม่ว่าจะเป็น ความคิดนึกปรุงแต่งดีชั่วไม่ว่าจะเป็นวิญญาณขันธ์รับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ จิตใจของพระอนาคนบุคคลที่จะเป็นพระอนาคามีบุคคลนั้นจะต้องรู้แจ้งแทงตลอดในในธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าทุกขันธ์ รู้แจ้งซ้ำซากซ้ำซากซ้ำซากจนกระทั่งว่าสติปัญญามีกำลังมีพลังอย่างยิ่งจนกระทั่งถอนกิเลสกามกามาสวะหมดสิ้น ถอนกิเลสกามราคะปฏิฆะหมดสิ้นไปจากดวงจิตทั้งหมดดวงจิตผ่องใสประภัสสรว่างเวิ้งว้างเป็นอิสระเป็นอัตโนมัติ อิสระขันธ์ห้าถูกปล่อยวางหมดสิ้น ไม่มีความสงสัยในขันธ์ห้าทั้งหมดกิเลสกามราคะกิเลสกามราคะปฏิฆะถูกถอนขึ้นหมดสิ้น ใจมันจะว่างเวิ้งว้างเป็นอัตโนมัติ อันเนี้ยเรียกว่าใจเที่ยงธรรมใจเที่ยงธรรมแบบพระอนาคามีบุคคล ใจเที่ยงธรรมแบบพระอรหันต์ ก็ดับปฏิสนธิจิตวิญญาณในตนของตนหมดสิ้นไม่มีการโน้มเอียงไปสู่การเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไปไม่มีการโน้มเอียงไปสู่การเกิดกิเลสอาสวะเกิดกิเลสความลุ่มหลงอีกต่อไป ใจเที่ยงธรรมแบบวิพุทธิธรรม เรียกว่าใจเที่ยงธรรมแบบวิมุตติธรรมญาณแบบจบกิจพระอรหันต์เนี่ยก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนสูงสุดแต่ว่าการขึ้นบันไดบ้านบันไดบ้านมีห้าขั้นเราก็จะต้องไต่เต้าไป เราก็จะต้องปีนบันไดขั้นที่หนึ่งให้ถูกต้องซะก่อน เอ่อบันไดขั้นที่สองที่สามไต่เต้าไปเป็นลำดับไป ฉะนั้นการปฏิบัติ เราจะไปปฏิบัติแบบสุกเอาเผากินไม่ได้ สติสัมปชัญญะในปัจจุบันนี้ ต้องมีความชัดเจนไม่เผลอไผลไปที่ไหนทั้งนั้นน่ะ เพียรหมั่นขยันเคารพรูปแบบการเดินจงกรมนั่งสมาธิด้วยเราก็ต้องรู้จักเมื่อเรานั่งไม่ไหวเราก็ควรที่จะเดินจงกรมเดินจงกรมก็เดินสลัดความง่วงเหงาหาหานอนออกไป ทำจิตใจทำร่างกายจิตใจให้กระปรี้กระเปร่าเสมออันนี้เป็นสิ่งสำคัญซึ่งผู้ปฏิบัติธรรมอย่างพวกเราจะต้องรู้จัก เราจะต้องการเปลี่ยนอิริยาบถเดินจงกรมนั้นมันจะเป็นการกระตุ้นจิตใจของเราให้ตื่นตัวเสมอนั่นแหละ ฉะนั้นเราต้องตั้งใจของเรา ปัจจุบันเท่านั้นแหละที่มีคุณค่าปัจจุบันร่างกายปัจจุบันจิตใจของเรามีคุณค่าที่สุดปัจจุบันแต่ร่างกายจิตใจของเราจะมีคุณค่า เราต้องมีสติมีสัมปชัญญะมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายเสมอตลอดเวลา เป็นไปเพื่อสลายปล่อยวางความคิดนึกปรุงแต่งออกไปเสมอ สติปัญญาระลึกรู้พิจารณากายบ้างระลึกรู้พิจารณาความสุขความทุกข์ในกายในใจบ้างระลึกรู้พิจารณาความคิดนึกดีชั่วบ้างระลึกรู้พิจารณาความรู้สึกที่เป็นบุญเป็นบาปในใจนั้นบ้างระลึกรู้พิจารณาสลับกันไปมาสลับกันไปมาอยู่อย่างนั้นสลับกับการดำรงสติสัมปชัญญะในวันทั้งวันเราก็ต้องรู้จักอย่างนั้น เมื่อมีโอกาสมีเวลาว่างเราก็สำรวม สำรวมอยู่ในท่านั่งสมาธิเดินจงกรมของเรา มาเพ่งสติเพ่งสมาธิเพ่งเพ่งปัญญา มาทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ในท่าเดินจงกรมนั่งสมาธิด้วย รู้จักฉวยโอกาสเอาความดีงามจากการเดินจงกรมนั่งสมาธินั่งสมาธินี้ให้ได้เหมือนพระพุทธเจ้า ท่านก็ท่านก็เอาประโยชน์จากการท่านั่งบัลลังก์สมาธิของท่านได้จนกระทั่งท่านตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณบูรพาจารย์ครูบาอาจารย์หลายๆองค์ตั้งแต่ยุคหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นลงมาหลายๆองค์ท่านก็แสวงหา ท่านบำเพ็ญมรรคผลนิพพาน ท่านแสวงหาเอาประโยชน์จากการเดินจงกรมนั่งสมาธินั้นนั้นได้จนท่านบรรลุธรรมในท่าเดินจงกรมในท่านั่งสมาธิมากมายหลายๆองค์ท่านก็สามารถบรรลุธรรมในท่าเดินจงกรมนั่งสมาธินั้นได้ พระอรหันตสาวกพระหรือสงฆ์สาวกอุบาสกอุบาสกอุบาสิกาสาวกที่ดีของพระพุทธองค์นั้น ในสมัยครั้งพุทธกาลก็เหมือนกัน ท่านเหล่านั้นหลายๆองค์ที่ ที่แสวงหาเอาประโยชน์จากการเดินจงกรมนั่งสมาธินั้นได้ โดยท่านโดยท่านขยันเข้าไปเจริญกรรมฐาน อยู่ในอิริยาบถท่าเดินจงกรมนั่งสมาธินั้นจนกระทั่งท่านบรรลุมรรคผลนิพพาน บรรลุความเป็นพระโสดาบันบ้างพระสกทาอนาคามีพระอรหันต์บ้างในท่าเดินจงกรมนั่งสมาธินั้นเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำได้ เราก็ต้องเพียรพยายามเดินรอยตามท่านเหล่านั้นไปนั่นแหละจึงจะถูกต้องดีงาม สติสัมปชัญญะในปัจจุบันนี้ให้มีความต่อเนื่อง อย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องรู้จักดำรงสติดำรงสัมปชัญญะดำรงความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายไว้เป็นหลักนั่นแหละ ไม่ใช่เผลอไผลสติสัมปชัญญะไปที่ไหน ฉะนั้นให้ตั้งใจกำหนดจิตภาวนาของเรา กำหนดอยู่อย่างนั้นแหละ กำหนดไว้ที่กายที่ใจเท่านั้นน่ะเป็นสิ่งที่ไม่ได้ยากเย็นอะไร เราไม่ได้กำหนดเราไม่ได้ ฝึกจิตให้อยู่กับตัว เรามัวแต่ปล่อยให้จิตใจ วิ่งโลดแล่นไปตามอารมณ์ความคิด เรามัวแต่ปล่อยให้จิตใจวิ่งโลดแล่นไปตามความทะยานอยาก วิ่งโลดแล่นไปตามความคิดนึกปรุงแต่งฝันต่างๆทั้งปวง คือนั่นน่ะการที่เราปล่อยให้จิตใจไปอย่างนั้นน่ะเรียกว่า เราปล่อยให้จิตใจวิ่งโลดแล่น วิ่งโลดแล่นไปตามความทะยานอยากไปตามความคิดตามยถากรรมนั่นแหละ เมื่อเราปล่อยให้จิตใจวิ่งวิ่งไปตามอารมณ์ความคิดความอยากตามยถากรรมอย่างนั้น เรียกว่าเราปล่อยให้จิตใจเราเป็นไปตามยถากรรมเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไร กับบุคคลทั่วไปที่เขาไม่รู้จักปฏิบัติธรรมนะ เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องทวนกระแส พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้แล้วท่านก็ วางอริยมรรคมีองค์แปดประการไว้ท่านก็สอนให้เราเนี่ยทวนกระแส ทวนกระแสแห่งกิเลสตัณหาทวนกระแสความคิดนึกปรุงแต่งทวนกระแสกิเลสความทะยานอยาก ทวนกระแสไปไหนล่ะ ก็เพื่อ ไปสู่ต้นน้ำทวนกระแสน้ำเพื่อไปสู่ต้นน้ำเพื่อที่จะได้ไปยืนยืนอยู่เหนือน้ำนั่นแหละไม่ไม่ไม่ไหลตามน้ำ ไม่ใช่ไหลตามน้ำไปเรื่อยไม่ไม่รู้ว่าจะไปหล่นไปตกที่ไหนก็คือการที่เราปล่อยให้ใจเราเนี่ยวิ่งโลดแล่นไปตามความทะยานอยากวิ่งโลดแล่นไปตามความคิดนึกปรุงแต่งนั่นน่ะ อันนั้นน่ะอันนั้นแหละเรียกว่าปล่อยให้จิตใจอ่ะลอยลอยคอไปตามน้ำ แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มีเราปล่อยให้จิตใจเนี่ยลอยคอไปตามกิเลสความทะยานอยากลอยคอไปตามความคิดนึกปรุงแต่งเรื่อยไป เรียกว่าเหมือนกับลอยน้ำไปเรื่อยๆอ่ะไม่รู้ว่ามันจะไปตกที่ไหน เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมอ่ะการปฏิบัติธรรมนั้นก็คือการทวนกระแสความคิดทวนกระแสกิเลสความทะยานอยากต่างๆในใจของเรานั่นแหละทวนกระแสเข้ามาสู่จิตดั้งเดิมแท้ของเราทวนกระแสเข้ามาสู่ใจดั้งเดิมแท้ของเรานั่นแหละ ฉะนั้นเราก็ต้องรู้จัก กุยหมายปลายทางเป้าหมายการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง ต้องทวนกระแสความคิด ทวนกระแสกิเลสความทะยานอยากต่างๆนั้นเข้ามาสู่ใจดั้งเดิมแท้จิตดั้งเดิมแท้ของเรา จิตดั้งเดิมแท้ของเราใจดั้งเดิมแท้ของเรามันไม่ใช่ความคิดนึกปรุงแต่ง มันไม่ใช่ ความทะยานอยากต่างๆความทะยานอยากต่างๆนี่ก็เป็นอาการของใจดั้งเดิมแท้เป็นอาการของจิตใจดั้งเดิมแท้ของเราเฉยๆเท่านั้นแหละ แต่ถ้าหากว่าเราไม่รู้จักละวางเราไม่รู้จักปล่อยวางเราไม่รู้จักหยุดความทะยานอยากต่างๆทั้งปวงในใจของเรา เราก็ไม่มีวันที่จะพบกับ ตัวเราดั้งเดิมแท้นั้นได้เราจะไม่มีวันพบเจอกับจิตดั้งเดิมแท้ของเรานั้นได้เราไม่มีวันถ้าหากว่าเราไม่รู้จักหยุดยั้งดับตัณหาปล่อยวางตัณหาเราก็ไม่มีวันที่จะพบกับพุทธะในใจของเราได้ถ้าหากว่าเราไม่รู้จักหยุดความคิดปล่อยวางความคิดเราก็ไม่มีวันที่จะพบกับพุทธะในใจของเราได้เมื่อนั้นเราเมื่อไหร่เมื่อไหร่เราจะได้กราบไหว้พระพุทธเจ้าล่ะ ก็ไม่มีวันไม่มีวันที่เราจะได้กราบไหว้พระพุทธเจ้าได้ แต่ถ้าหากว่าเรารู้จักหยุดยั้งความคิดปล่อยวางความคิดลงไปได้เรารู้จักปล่อยวางตัณหาหยุดเรารู้จักหยุดยั้งตัณหาปล่อยวางตัณหาได้เราจะพบกับพุทธะในใจของเรา เราจะได้พบกับพระพุทธเจ้าในใจของเรานั่นแหละผู้ใดเห็นพุทธะนั้นผู้นั้นจะได้เห็นเราคือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นจะได้เห็นเราคือตถาคตผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตนั่นแหละ ครูบาอาจารย์ผู้สอนสั่งก็เหมือนกันเมื่อเราเห็นธรรมที่ท่านแสดงเราปฏิบัติได้เรารู้จักเรากำหนดจิตเราเพิกถอนความคิดเราหยุดยั้งความคิดหยุดยั้งตัณหาได้เราเห็นพุทธะในใจของเราเราเราก็จะเห็นครูบาอาจารย์ที่ท่านทรงอรรถทรงธรรมนั่นแหละเราก็จะเห็นครูบาอาจารย์ผู้เป็นอริยสงฆ์ผู้เป็นอริยเจ้าเราก็จะเห็นได้ ครูบาอาจารย์ท่านสอนสั่งท่านชี้แนะชี้ช่องทางบอกทางเนี่ยก็แสดงว่าท่านก็ต้องเห็นแบบนั้นนั่นแหละ ท่านถ่ายทอดธรรมะ ถ่ายทอด จากประสบการณ์ทางจิตวิญญาณมันก็จะเป็นประโยชน์กับเราโดยตรงแต่เราก็ต้องยินยอมยินดีที่จะลองพิสูจน์ทราบลองเดินรอยตามที่ท่านแนะนำพร่ำสอนดู ฉะนั้น วันคืนย่อมล่วงไปวันคืนย่อมล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรกันอยู่ พระธรรมท่านบอกไว้อะ วันคืนย่อมล่วงไปวันวันคืนย่อมล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรกันอยู่ล่ะเรากำลังภาวนาอยู่เรากำลังปฏิบัติธรรมอยู่อันนี้แหละดีที่สุดแล้ว พวกเราไม่ได้มัวไปดีดสีตีเป่าเหมือนกับคนทางโลกอันเนี้ยมันเป็นบุญวาสนาของเรา อนาคตล่ะก็ยังมาไม่ถึงปัจจุบันนี้ต่างหากล่ะปัจจุบันกายของเรากำลังนั่งสมาธิกำลังเดินโยกมอยู่ปัจจุบันเนี่ยจะมีคุณค่าจิตใจเราต้องอยู่กับเนื้อกับตัวจิตใจของเราต้องอยู่กับร่างกายตลอดเวลาดำรงสติสัมปชัญญะไว้ที่ร่างกายตลอดเวลานี้แหละจะเป็นปัจจุบันที่มีคุณค่าที่มีความหมายที่มีราคาสูงสำหรับใจดวงนี้ของเรา ตั้งสติสัมปชัญญะกำหนดภาวนาเรื่อยไปของเรา แม้ท่านหยุดเทศเราก็ต้องกำหนดจิต สติสัมปชัญญะเราต้องไม่ขาดสายเป็นอย่างน้อย ตั้งใจกำหนดภาวนาไป สติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมไว้เสมอ ใส่ใจให้ชัดเจน อย่าได้ปล่อยให้สติสัมปชัญญะเลอะเลือนเลือนหายไป อะไรจะเลอะเลือนเลือนหายไปจากใจเราก็ช่าง แต่สติสัมปชัญญะ จะต้องไม่เลอะเลือนเลือนหายไปจากใจของเรา ฉะนั้นตั้งใจกำหนด จิตใจของเราเท่านั้น ที่เป็นผู้กำหนดชะตากรรมของเราเอง เราอย่าปล่อยให้อารมณ์ความคิดสิ่งต่างๆมากำหนดชะตากรรมชีวิตของเรา จิตใจของเรานั่นแหละต้องรู้จักกำหนดชะตากรรมชีวิตของตัวเอง ก็โดยการที่จิตใจของเรารู้จักกำหนดสติภาวนาสมาธิภาวนาปัญญาภาวนานั่นแหละ ฉะนั้น บางครั้งเนี่ย ธรรมะข้ออื่นเราอาจจะไม่เข้าใจบ้างก็ไม่เป็นอะไรแต่อย่างน้อยเราก็ต้องเข้าใจสติ สติแนบรู้กายไว้ตลอดเวลา แต่เราก็ต้องทำความเข้าใจในธรรมะข้ออื่นด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ได้ยากเย็นเข็ญใจอะไร สติระลึกรู้เฉพาะหน้า ซึ่งสภาวะธรรมต่างๆในกายในใจนั้น ระลึกรู้สภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกายนั้นเป็นต้น ระลึกรู้ ระลึกรู้ ระลึกรู้สังเกต สภาวะธรรม ที่เป็นความสุขความทุกข์ในกายในใจนั้นระลึกรู้สังเกตมันก็จะรู้แจ้งระลึกรู้สังเกตสัญญาอารมณ์ระลึกรู้สังเกต ความคิดนึกดีชั่วระลึกรู้สังเกตวิญญาณขันธ์กิเลสตัณหาเกิดขึ้นก่อนระลึกรู้สังเกตมัน การระลึกรู้สังเกตต้องไม่หยุดยั้งสัมปชัญญะต้องรู้ตัวทั่วพร้อมเสมอความเพียรพยายามต้องมีเสมอ เราถึงจะปล่อยวางขันธ์ทั้งห้าได้ เราถึงจะปล่อยวางกิเลสความทะยานอยากต่างๆทั้งปวงในใจนั้นได้ สติระลึกรู้ ระลึกรู้สังเกตพิจารณาในขันธ์ทั้งห้านั้นก็ต้องทำสลับกัน สลับกับการทรงสติสัมปชัญญะ ไว้ที่ร่างกายตลอดเวลานั่นแหละ การทรงสติสัมปชัญญะไว้ที่ร่างกายตลอดเวลานั้น นั่นเป็นสภาวะเตรียมพร้อมนั่นคือสภาวะความพร้อมรบ รบกับอะไรล่ะ ก็รบกับความยึดมั่นถือมั่นในจิตใจของเรานั่นแหละรบกับความลุ่มหลง ในธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้านั่นแหละ ความพร้อมรบเราต้องมีอยู่ตลอดเวลาคือสติสัมปชัญญะนั่นคือสภาวะความพร้อมรบ รบกับความหลงไหลความยึดมั่นในร่างกายนั้นรบกับความหลงไหลความยึดมั่นในในความสุขความทุกข์ในกายในใจนั้น รบกับความหลงไหล ยึดมั่นในสัญญาอารมณ์สัญญาอดีต รบกับความหลงไหลความยึดมั่นในความคิดนึกปรุงแต่งดีและชั่วนั้น รบกับความหลงไหลความ ยึดมั่นในกิเลสตัณหา สภาวะความพร้อมรบมันจำเป็นอย่างยิ่ง ก็คือสภาวะความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดเวลานั่นแหละ อันนั้นแหละคือสภาวะความพร้อมรบอย่างแท้จริง ฉะนั้นเราต้องสนใจสภาวะความพร้อมรบนั้น สติและสัมปชัญญะเป็นธรรมะมีอุปการะมากต่อจิตวิญญาณของเรา ต่อผู้ปฏิบัติธรรม อย่างพวกเรา เราจะขาดสติขาดสัมปชัญญะไม่ได้ สติสัมปชัญญะนั้น สติสัมปชัญญะนั้น ก็อุปมาเหมือนกับ เลือดเนื้อไขกระดูกของชีวิตร่างกายของเรานั่นแหละสติสัมปชัญญะนั้นก็เหมือนกับลมหายใจเข้าออกของชีวิตร่างกายนี้แหละ สติสัมปชัญญะนั้น ก็จำเป็นอย่างยิ่งต่อจิตวิญญาณดวงนี้ของเราจิตวิญญาณดวงนี้ไม่ใช่ร่างกายร่างกายไม่ใช่จิตจิตวิญญาณดวงนี้ของเรา แต่สติสัมปชัญญะนั่นแหละ ที่เป็นสิ่งจำเป็นสำคัญต่อจิตใจของเราไม่งั้นจิตใจของเราก็จะอ้างว้างว้าเหวและเงียบเหงาจิตใจของเราก็จะต้องมีแต่ความทุกข์ตมครอบงำจิตใจของเราก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความลุ่มหลงความยึดมั่นความหลงไหล ในสิ่งทั้งปวงก็เพราะว่าจิต จิตใจของเราไม่มีสติสัมปชัญญะไม่มีสติปัญญาดูแลรักษาคุ้มครองนั่นแหละ สติระลึกรู้เฉพาะหน้าซึ่งความคิดซึ่งอารมณ์ต่างๆระลึกรู้เฉพาะหน้าเพื่ออะไรล่ะก็เพื่อป้องกันความหลง ก็เพื่อป้องกันความลุ่มหลงจมไปในความคิดนั่นแหละ ทำไมถึงสติต้องระลึกรู้เฉพาะหน้าล่ะ ก็เพื่อป้องกันการหลงไหลในในขันธ์ทั้งห้า สติระลึกรู้เฉพาะสัญญาลมระลึกรู้เฉพาะเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ใจเราหลง ในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์นั่นแหละ สติระลึกรู้เฉพาะซึ่งความคิดนั้นๆก็เพื่อป้องกันไม่ให้จิตใจเราหลงจมไปในความคิดนั่นแหละ สติระลึกรู้เฉพาะความสุขความทุกข์ในกายในใจนั้นเพื่ออะไรล่ะก็เพื่อป้องกันไม่ให้จิตใจเราหลงหลงอยู่ในความสุขความทุกข์ในกายในใจนั้น เพื่อไม่ให้จิตใจเราหลงจมไปในความสุขความทุกข์ในกายในใจนั้นเพื่อไม่ให้เราเกิดความยินดีร้ายความหลงไหลความยึดมั่น สติระลึกรู้ จึงจำเป็นสติระลึกรู้เฉพาะหน้าจึงจำเป็นที่เราจะต้องฝึกฝนให้มีประจำจิตใจของเราเสมอนั่นแหละ และสัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกายตลอดเวลานั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องฝึกฝนให้มีประจำอยู่ภายในจิตใจของเราตลอดเวลานั้น ฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจการบำเพ็ญการปฏิบัติที่ถูกต้องดีงาม ฉะนั้นต่อจากนี้ก็ ครูบาอาจารย์ก็เทศให้ฟังพอสมควรแล้วเราก็ รู้จัก นำไปทบทวน เราก็ต้องทบทวนปฏิบัติต่อไป ยังมีเวลาอยู่ ยังไม่ถึงเวลาเลิก ยังเหลืออีกเป็นชั่วโมง ก็ให้เรารู้จัก ทบทวนปฏิบัติ ต่อจากนี้ไปก็ให้ภาวนาอยู่ในสภาวะ ความสงบเงียบงันกันต่อไป สำรวมตั้งใจนั่งไม่ไหวเราก็เดินจงกรมเมื่อเดินจงกรมแล้วเราเมื่อยล้าเดินจงกรมเมื่อยแล้วมันผ่อนคลายเดินจงกรม เอ่อผ่อนคลายเดินจงกรมพอสมควรแล้วเราจะมานั่งสมาธิต่อก็ได้ ฉะนั้นให้ทบทวน อย่างที่เทศให้ฟังนั้น ตั้งใจภาวนาไป